ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยดีครับผมก็ในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนเทคนิคการดันแรงค์คนเดียวนะครับดันยังไงให้แต้มบวกนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับเทคนิคในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนในเกมกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากคนดูทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปนะเดี๋ยวพี่ก็จะพาทุกคนไปดู ว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาในเกมบ้างนะครับผม มาดูกันว่าจะมีกิจกรรมดีๆหรือเปล่านั่นเองนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ ของที่เข้ามาใหม่ก็ไม่น่าจะมีนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นสำหรับปืนนะครับที่เข้ามาใหม่นั่นเองก็เป็นปืนอ่า อะไรวะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปืนเอ่อ จี สามสิบหกหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวขอสุ่มกันก่อนเลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไปดีกว่า ไม่ได้นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการเทคนิคการดันแรงคนเดียวดันยังไงให้แต้มบวกง่ายๆนะครับตัวละครนะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็นอ่าโคโน่แล้วก็เป็นอ่าแครี่ฮายาโตะ โมโคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอ่าตัวละครที่พี่แนะนำนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ส่วนใครที่แบบใช้โคโน่ไม่ถนัดหรือว่า ใช้ skill อะไรไม่ถนัดก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับให้ตัวเองอ่าเล่นถนัดนั่นเองนะครับสำหรับการอ่าเทคนิคการดันแรงนะครับผมก็อยู่ที่การใช้ skill ตัวละครด้วยนะครับแล้วก็นกที่พี่ใช้นะครับ <laughs> เออไม่ใช่ skin อ่าตัวสัตว์เลี้ยงที่พี่ใช้ก็จะเป็นนกนะครับเวลาเราอ่าโดดร่มใช่ไหมทุกคนก็จะแบบ ช่วยให้เราแบบไปถึงพื้นเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ไกลนั่นเองนะครับทุกคน ก็ใครที่แบบ อยากใช้ตามพี่ก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับ skill ตัวละครแล้วก็สัตว์เลี้ยง ใครที่อยากใช้ก็ใช้ตามได้นะครับส่วนใครที่แบบไม่ถนัดก็ลองปรับเปลี่ยน skill ที่ทุกคนถนัดดูนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ตัวละครที่พี่แนะนำนะครับการตั้งค่าของพี่ก็จะ เป็นประมาณนี้เลยนะครับการควบคุมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าเทคนิคการเล่น อ่าของพี่จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับเทคนิคแรกให้เรานะครับเลือกที่จะโดดนะครับอ่าพี่แนะนำนะครับผมให้โดดอ่า ขอบขอบนะครับผมขอบขอบนะครับผมเป็นอ่าที่แบบคิดว่าไม่มีผู้คนนะครับทุกคนก็ safe safe ไว้ก่อนนะครับผมให้โดดอ่าขอบขอบนะครับแล้วก็เทคนิคต่อไปอ่าก็เป็นการแบบไหลตามวงนั่นเองนะครับเล่นไหลตามวงนะครับก็ง่ายๆคือเล่นขอบขอบวงแล้วก็เวลาวงบีบให้เราเล่นแบบไหลตามวงนั่นเองนะครับ
Okay.
ดูก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้น่าจะมีหนึ่งคนหรือเปล่านะครับตอนนี้ เหมือนจะเห็นหนึ่งคนนะครับทุกคนตอนนี้อ่าก็ พี่ขอลงเก็บของกันเลยแล้วกัน เหมือนจะมีตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ให้อ่าให้เราเกิดก่อนนะครับ ของเกิดนะครับ เป็นไปได้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ อย่าพยายามอย่าไปอ่าบวกนะครับ ตอนเริ่มเกมนะครับ ให้เราฟาร์มของให้เรา full ก่อนนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ พี่ก็จะฟาร์มไปเรื่อยนะครับ อ่า เวลาเราเจอคนข้างหน้านะครับ ผมให้เราดูตำแหน่งเขาดีๆนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้แบบปลอดภัยนั่นเองนะครับ ทุกคน อันนี้พี่แบบไม่เห็นอ่าคนนะครับ เราก็พยายามแบบหลีกเลี่ยงนะครับ ทุกคนหลีกเลี่ยงแล้วก็แบบ ไม่ไปบวกอ่ะไม่แบบวิ่งมั่วอะไรแบบนี้นะครับ เราจะแตกได้นั่นเองนะครับ ทุกคนโอเคครับวันนี้พี่ก็จะฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ หลีกเลี่ยงคนนะครับ อย่าเข้าไปบวกนะครับ จะได้ไม่เสี่ยงนะครับ ผมแรงลดนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับอันนี้พี่ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ผมเล่นขอบวงนะครับ โดดไกลๆจากผู้คนประมาณนี้นะ ก็เวลาแบบเราเห็นคนนี่ไง เหมือนเจอตัวหนึ่งนะครับ ทุกคน ยังไงครับ ถ้าเรายิงได้ก็ยิงเลยนะครับทุกคนอันนี้ ยิงไปดิโอ้โหอันนี้ไม่แตกว่ะทุกคน อันนี้แบบยิงไม่ร่วงนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเรายิงไม่ร่วงนะครับ ผมคือให้เราแบบถอยเลยนะครับ ถอยเลยนะ อย่าไปแบบเสี่ยงวัดนะครับ ถ้าเราไปแบบยิงสู้กับเขาเราอาจจะร่วงได้นั่นเองนะครับทุกคน คือเราถอยเลยนะครับ ถ้าเราเจอนะครับคนดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟาร์มต่อไปเลยนะครับ ก็เทคนิคต่อไปนะครับ ทุกคนคือการวิ่ง วิ่งแบบขอบขอบวงอ่ะ วิ่งไล่วงไปเรื่อยอ่ะทุกคนคือจะเป็นการ save ที่ดีที่สุดนะครับ ทุกคน วิ่งไล่ขอบวงแล้วก็ดูคนว่าเขามีคนหรือเปล่ารอบๆข้างเราเนี่ยครับ ถ้าไม่มีก็แบบ เล่นไหลตามวงไปเรื่อยเลยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคตอนนี้นะครับ ผมพี่ก็ฟาร์มมาสักพักแล้วนะ เหมือนจะมีคนหรือเปล่าวะทุกคนได้ยินเหมือนแบบได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเฮ้ยนี่ไง นี่ยิงยิงสวย มาดีนี่นะครับ พี่ก็เก็บไปหนึ่งคนแล้วนะตอนนี้นะ ก็พยายามนะครับ ผมเป็นไปได้นะครับ อย่าเข้ามาบวกนะครับ อันนี้ มันกระทันหันจริงๆนะครับ เวลาเราเจอคนเราก็ต้องบวกนะครับ ทุกคน <laughs> คือบวกมีการแบบมันก็เสี่ยงนะครับ ที่เราจะแตกเหมือนกันนะครับ แต่ ถ้าเราแบบไม่บวกก็ เราก็ร่วงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ พี่ก็ฟาร์มแบบไล่วงมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการ ฟาร์มก็ฟาร์มไล่วงขอบขอบวงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ทุกคน ฟาร์มไล่ๆขอบวงมาเทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดดแบบขอบขอบวงแล้วก็ฟาร์มไล่เทคนิคแบบไล่แบบไล่วงมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ตามเกมนะฮะ เป็นไปได้อย่าพยายามไปบวกตอนเริ่มเกมนะครับ ฟาร์มของให้ full ก่อนนะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็พี่ก็เหมือนจะ full แล้วนะครับทุกคน เหมือนจะ full แล้วนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน เล่นขอบวงเรื่อยๆนะครับ รอวงบีบค่อยไปนะครับ ค่อยแบบ เดินเข้าไปในวงเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับการเล่นเทคนิคการเล่นแบบดัน rank ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ทุกคนสำหรับการดัน rank นะครับ อันนี้ก็เราก็ไล่วงมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ผมทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เจอคนก็พยายามแบบหลีกเลี่ยงนะครับ ทุกคน เจอคนก็พยายามหลีกเลี่ยง ไม่เข้าไปบวกไม่เข้าไปปะทะนะครับ นั่นเองนะครับ ทุกคน ก็เล่นไล่ขอบวงมาเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับ ผมสำหรับเทคนิคก็ไม่ยากนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะ ไล่วงมาเรื่อยๆ แค่นี้นะครับ แต้มเราก็จะบวกง่ายๆแล้วนะครับ ทุกคนถ้าเจอคนก็พยายามหลีกเลี่ยง ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็บวกไปเลยนะครับ ผมมันก็เสี่ยงนะครับ ถ้าบวกนะ พยายามเป็นไปได้อย่าเจอคนเลย โอเคเปล่าทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับเทคนิคนะครับ ผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาสรุปอ่าเทคนิคอ่าการดันแรงค์คนเดียวง่ายๆเลยนะครับ ก็เทคนิคแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมอ่าเลือก skill ตัวละคร ที่พี่แนะนำเลยนะครับ ก็เป็นอ่า skill ตัวละคร อ่าฮายาโตะ แล้วก็แครี่นะครับ แล้วก็อ่า จะเป็นโมโค แล้วก็เป็นอ่าทางด้านของโคโน่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ตัวละครที่พี่แนะนำนะครับ ก็เทคนิคต่อไปเลยนะครับ ก็เวลาเราโดดร่มนะครับ ให้เรานะครับผมเลือกพื้นที่ที่แบบไกลผู้คนนะครับ คิดว่าคนที่คนไม่ไปที่สุดอะทุกคนคือแบบ ไกลที่สุดนั่นเองนะครับ อ่าเทคนิคที่สามนะครับ คือให้เรานะครับผมเล่นไล่ตามขอบวงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ทุกคน แล้วก็เทคนิคที่สี่นะครับ ทุกคนคือให้เรานะครับผมอ่าพยายามนะครับ ผมตอนเริ่มเกมนะครับ อย่าพยายามอย่าบวกนะครับ ให้เราแบบ save save ตัวเองไว้นะครับ ผมแล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยจน full นั่นเองนะครับ แล้วก็ไล่ตามขอบวงไปเรื่อยนะครับ ก็ สำหรับเทคนิคการดัน rank ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ จะได้พัฒนาคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการดัน rank นะครับ คนเดียวนั่นเองนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ทุกคนสวัสดีครับ